เสานี่เป็นแฟนของเธอ
ไม่ใช่ครับ เพื่อนเพื่อนครับ
เหี้ยแกมึง
พี่ตนดูสนิทกับพวกพี่ๆเขาดีเนาะ
มาที่นี่บ่อย เมื่อก่อนนะมากับเชฟ แต่เดี๋ยวนี้เชฟไว้ใจให้ลงมาแทนเองแล้วไง
เชฟเขาลงมาเองเลยเหรอ
อืม เชฟแกเคยบอกไว้ ว่าแม้แต่อาหารที่หรูหราที่สุดอะก็ยังต้องสร้างมาจากวัตถุดิบที่มีคนดูแลเป็นชนชั้นแรงงานเสมอ ให้ราคาดีด้วยนะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าชาวบ้านอะต้องคัดของที่ดีที่สุดให้กับแก และด้วยวิธีนี้ก็จะทำให้ชาวบ้านภูมิใจกับผลผลิตของตัวเอง แล้วก็มีรายได้ที่ดีขอบคุณครับ
การทำอาหารหรูหราให้คนรวยกินนี่ก็มีประโยชน์กับชาวบ้านเหมือนกันเนาะเชฟเจ๋งอะ